นี่ผมเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้ นี่ครับผม เป็นปลาไหลนะครับเดี๋ยวจะผัดวันนี้มาย้ายมันหน้าบ้านว่าหลังบ้านแก๊สหมดครับผมไปเดี๋ยวลุยเลยเพราะผมเตรียมของเสร็จแล้วครับ ลงปลาไหลหั่นเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พริกนี่ก็ ตำไว้แล้วนะครับเนี่ย มีกะเพรานะครับแล้วก็ปรุงก็มี ชูรสรสดีน้ำปลานะครับ3อย่างนะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมไฟได้แล้วครับ หน้าบ้านหลังบ้านรกหมดครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวตั้งไฟแล้วก็ นี่ก็ ใส่น้ำมันลงไปผัดพริกก่อนเลยนะครับ นี่ ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับ พริก ใส่หมดเลยนะครับ นี่พริกที่ผมตำไว้จากเมื่อวานนะครับ <laughs> ตามเหลือจากที่ผัดหนูเมื่อวานนะครับ น้ำปลาครับ เนื้อปลาไหลใส่ไปนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าเผ็ดไหมครับนี่ครับดูพริกครับ <laughs> ใส่น้ำไปหน่อยนะครับผมรู้สึกว่า เหมือนไฟมันจะแรงครับ ใส่สักนิดครับ ผมชอบกินแบบว่าเป็นน้ำๆหน่อยๆนะครับ <laughs> แต่ทำไม่ยากนะผมเราก็เลยเนี่ย ที่ผมปรุงเนี่ยผมในโคตรปรุงโคตรง่ายครับเนี่ยเวลาทำอะไร นี่จะสุกเลยครับเนี่ย <laughs> เนี่ยแล้วดีครับครึ่งช้อนชาใส่ลงไปครับผม ตามด้วยผงชูรสครับเนี่ยปลายช้อนชานะใส่ไปนิดเดียวนั่นเลย เพราะว่ากระทะ เล็กครับ เนื้อปลามันน้อยนะครับผมใส่ตามสัดส่วนเลยครับ แล้วก็ใบกะเพราลงก็จบแล้วครับผม น้ำปลาอีกนิดนึงฮะ นี่ผมเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย นี่ครับหาเองทำเองกินเองนะครับ วันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลนะวันนี้ ก็ เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับสีสันหน้าตา ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ไปแล้วครับเดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ฝากเลยนะครับช่องเล็กๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ สภาพนี้นะครับผมควันกุยๆนะครับนี่นะครับตักขึ้นมาเนี่ยมีแต่เนื้อนะครับผม แล้วก็ราดเข้าไปครับผม เนี่ย จะชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับ <laughs> ว่ากันไม่ได้นะครับผมอันนี้ร้านอาหารป่าเราไปสั่งดูนะครับจานนี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผมเนี่ยเนื้อพูนๆครับของผมเนี่ย